สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ แม่ค้าร้านชำถูกรางวัลที่1หลังขอพรหลวงพ่อเฮงเผยเลขเด็ดงวดนี้ ผ่านพ้นไปแล้วครับสำหรับผลสลากกินแบ่งรัฐบาลวันที่1เมษายน66รางวัลที่1รางวัลละ6ล้าน087907เลขหน้า3ตัว2รางวัลรางวัลละ 4,000 บาท 111914เลขท้าย3ตัว2รางวัลรางวัลละ 4,000 บาท698290ครับ แล้วก็เลขท้าย2ตัว1รางวัลรางวัลละ 2,000 บาท99ครับ ล่าสุดวันที่2เมษายนที่จังหวัดสุพรรณบุรีมีผู้ถูกรางวัลที่1ประจำวันที่1เมษายน66ได้แก่หมายเลข087907รับเงิน6ล้านบาทคือนางสมหมายอายุ58ปีอยู่บ้านเลขที่31หมู่11บ้านหนองโพตำบลศรีสำราม อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีซึ่งมีอาชีพเป็นแม่ค้าขายของชำ นางสมหมายเผยว่าถูกลอตเตอรี่ครั้งนี้เชื่อว่าเป็นบารมีของพระครูพิพัฒน์สุวรรณสุนทร หรือหลวงพ่อเฮงเจ้าอาวาสวัดร่มโพธิ์ทองซึ่งได้ขอพรว่าถ้าถูกลอตเตอรี่30ล้านจะสร้างโบสถ์จนมาถูกรางวัลที่1จำนวน1ใบ รู้สึกดีใจเป็นอย่างมากเงินรางวัลที่ได้มาจะแบ่งไปซ่อมแซมบ้านใช้หนี้ใช้สินที่เหลือก็จะเก็บไว้ให้ลูกหลานอีกส่วนหนึ่งก็จะรวมเป็นเจ้าภาพทำบุญซ่อมแซมศาลาการเปรียญวัดร่มโพธิ์ทอง ส่วนเลขนำโชค ที่ใจชอบรอบหน้าก็คือ75ขอขอบคุณข่าวจากมุมข่าวครับเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปใหม่ต่อไปครับ ขอบคุณครับ